สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมผักเด้อ ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำกำลังสิห่อ กำลังงามเด้อ พี่น้องมาชมเบิ่งนำกัน ผักกะหล่ำกำลังสวยๆ งามๆ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง มีผักสลัด ผักกะหล่ำห่อ ยายดวงพามาเบิ่งผักเด้อ สวนผักยายดวง ผักกะหล่ำปีเด้อจ้า สวยๆ งามๆ เบิ่งไปนำกันเด้อ ตาอ่อนซ้อนซ้อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ชมไปด้วยกันเด้อจ้า ชมไปด้วยกัน เบิ่งไปนำกัน ผักกะหล่ำปี นี่ก็สิเป็นหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ตาอ่อนซ้อนซ้อนเด้อพี่น้อง ผักกะหล่ำปี เอาไปกินซอยกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยายดวงคือสิกินบ่เบิดดอก ผักกะหล่ำปีก็ได้ งามค่ะ งามอีหลีเด้อ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ผักกะหล่ำปี สวยๆ ปลูกหลายอยู่จ้า ผักกะหล่ำก็ได้ มีผักหลายอย่างอยู่จ้า ผักก็ได้ ผักหลายอันหลายแนว เบิ่งชมไปนำกัน ในสวนนี่ก็มีหลายอันอยู่เด้อพี่น้อง บ่มีแต่ผักกะหล่ำเด้ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีค่ะ ที่มาชมนำยายดวง